สาม เคล็ดลับสร้างทีมให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ข้อหนึ่งคือมีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะคะ ก็ไม่ใช่เราเห็นปลายทางเพียงคนเดียว แต่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำให้คนในทีมอะค่ะ เห็นภาพความฝันภาพสวรรค์น่ะเป็นภาพเดียวกับเรานะคะ อย่างเช่นของ Hayalita นะคะ เราบอกตัวแทนเสมอว่าทำดีอะอย่าทำดีเพื่ออวดกัน อย่าทำดีเพื่อให้ใครมาขอบคุณ แต่ให้ทำดีให้กำลังใจสอนงานแบ่งปันกันนะคะ เพื่อล้อรักเท่านั้น และพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น เพื่อเก็บริสกีจากอัลเลาะห์ในทุกๆด้านนะคะ เพราะเป้าหมายที่เรามาดุนยาเนี้ยค่ะ ไม่ได้มาเพื่อหาเงิน แต่เรามาเพื่อใช้ชีวิต มาเพื่อเก็บเสบียงไปสู่อาคิเราะห์ และไม่ลืมส่วนของเราในดุนยา อันนี้คือภาพวิสัยทัศน์ที่เรามีร่วมกันค่ะ ข้อสอง แบ่งปันให้ความรู้ให้กำลังใจสม่ำเสมอ ทุกความสำเร็จต้องการความสม่ำเสมอนะคะ ดังเช่นที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงสอนให้เราดำรงละหมาด คำว่าดำรงก็คือยังคงรักษาไว้ยังคงทำต่อเนื่องในทุกๆวันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราอยาก success ในการทำทีมทำระบบทีม เราก็จำเป็นที่จะต้องแบ่งปันความรู้สอนงาน ลูกทีมในสายเราอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าโลกออนไลน์เปลี่ยนไปทุกวัน ถ้าเกิดเราไม่สอนงานเขา ไม่ให้กำลังใจเขา เขาก็อาจจะหมดไฟ และก็ไม่มีความรู้เพียงพอที่จะนำมาพัฒนาตนเองในแต่ละยุคแต่ละสมัย เพราะฉะนั้นเราต้องมีความต่อเนื่องในการให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปิดการขาย เรื่องการพูดให้กำลังใจ เรื่องการโน้มน้าวใจคนในทีมให้อยากมีไฟ ปลุกพลังใจให้คนในทีม ซึ่งตรงนี้นะคะ แบรนด์เราก็ทำต่อเนื่องตลอดเลยค่ะ ข้อสาม ทำกิจกรรมที่มีความหมายร่วมกันนะคะ อย่างเช่นนัดเจอกัน มีตติ้ง เป็นกลุ่มเล็กๆ หรือกลุ่มใหญ่ๆ เพื่อที่จะมาแชร์กันว่าปีนี้เติบโตไปยังไงแล้วบ้าง ปีนี้มีอะไรที่รู้สึกว่าเอ่อเราทำได้ดีร่วมกันบ้าง เราก็นำมาแชร์กัน มาพูดคุยกัน มาให้กำลังใจกัน รับประทานอาหารร่วมกัน ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้คนในทีมมีความใจฟู แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกลมเกลียวกันนะคะ ใครที่ทำทีมอยู่แล้วอยากให้ทีมงานเติบโตแบบก้าวกระโดด แล้วนำสามเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ขอริสกีเพิ่มพูนทุกท่านค่ะ